สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนานาหยิบตังค์เพราะว่าใดๆในโลกล้วนหยิบตังค์ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่น้องมิ้นยังอาศัยอยู่ที่เอ่อโอซาก้านะคะ ยังไม่กลับมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งเป็นความปลอมทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ work from home มาอย่างยาวนานนะคะท่ามกลางสถานการณ์การระบาดที่เหนียวแน่นมากนะคะ แต่ว่าเรื่องที่จะพูดกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องของสถานการณ์การระบาด ก่อนอื่นให้น้องมินพูดก่อนเพราะว่าน้องมินอ้าปากหลายรอบแล้วเชิญค่ะ
ฉันรู้ใจเสียเหลือเกินนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ เชิญพี่ไอได้เลยค่ะ
อ่ะ อ่ะก็จะต้องมาพูดกันว่าเรื่องโควิดไม่พูดถึงแล้วเหนื่อยเรามาพูดถึงเรื่องเงินกันต่อนะคะหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่ตอนแรกเราคิดว่าการเก็บเงินในกระปุกออมสินเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เด็กๆมักจะทำกันกระปุกอ่าที่จะได้วันเวลาที่ไปเปิดบัญชีกับธนาคารสีชมพูแล้วก็จะแจกกระป๋องกระปุกมาอุ้ยกระปุกหนูล่องหนลูกเออซึ่งจริงๆแล้วว่ามันก็มีแบบการพูดถึงเรื่องของกระปุกที่มีถึงหก หกกระปุกด้วยกันเนี่ยตามที่เขาพูดคุยกันมาจากฝรั่งมังค่าเนาะว่าวิธีการบริหารจัดการเงินหกกระปุกในการเก็บเงินเนี่ยมันมีอะไรบ้างวันนี้ก็เลยขอหยิบยกมาพูดถึงกันว่าเป็นวิธีการแบ่งออมเงินแบบมีเป้าหมายแล้วก็ปัวมากทั้งหกกระปุกที่เขาให้เราแบ่งเนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนปกติกระปุกเดียวเรามีไหมคะคุณผุสดีมีไหมคะ
เอ่อคุณพฤษฎีมีกระปุกอยู่ที่ที่ทำงานค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้หยอดกระปุกนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่มันวางอยู่ที่นั่นนานแล้วแล้วก็ไม่เคยได้เจอกับมันอีกเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราก็จะมีกระปุกอันนึงนะอาจจะที่ทำงานอันนึงที่บ้านอันนึงไว้ใส่เหรียญที่แบบเว้ยไม่รู้จะเก็บที่ไหนก็ใส่เหรียญแต่จริงๆแล้วหกกระปุกที่ควรจะมีเริ่มที่กระปุกแรกกันค่ะ
นั่นแหละ กระปุกใช้ตามความจำเป็น เขาบอกว่าถ้ามีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เราควรเก็บอยู่ในกระปุกใช้ตามความจำเป็นเนี่ยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ my god
ก็คือเราสามารถใช้เงินได้ห้าสิบห้าบาทหนึ่งร้อยบาทใช้ได้ห้าสิบห้าบาท
หมายถึงว่าให้เอาห้าสิบห้าบาทเตรียมพร้อมสำหรับให้ใช้จ่ายอยู่เสมอหรอ
ประมาณนั้นก็คือสมมติว่าได้เงินเดือนมาแล้วก็แบ่งห้าสิบห้าบาทเนี่ยไปเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้
อ่า เอาไว้ใช้ อ๋อเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้อ่ะ
อ่า
กระปุกนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกตรงนี้แต่ว่ายากเหมือนกันนะเนี่ยห้าสิบห้าบาทจากร้อยบาทเนี่ยที่ต้องเตรียมตัวไว้แต่ก็
อ่ะ
ก็อ่ะก็เป็นก็เอาเป็นว่าวันนี้ที่หยิบมาพูดกันก็คือแบบ
ในทฤษฎี
โลกในอุดมคตินิดนึง
อ่าในทฤษฎี
เออเออโลกในอุดมคตินิดนึงจะว่ากันก็ก็อย่าว่าเลยละกันนะถือว่าเอามาแชร์ห้าสิบห้าบาทสำหรับการใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆกระปุกที่สองคืออะไรคะ
อ่า กระปุกที่สองก็คือให้รางวัลตัวเองสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้รวมกับห้าสิบห้าเมื่อกี้ปะหมายความว่ามาจากตั้งหลักอันเดียวกันปะทุกอันแยกกันนะไม่พูดถึงเรื่องเต็มร้อยนะไม่สนใจนะโอเค
ไม่รวมอันนี้แยกมาเลย ใช่ ใช่ อ๋อไม่แต่แต่รวมกันได้ร้อยหนึ่ง
เอารวมกันได้ร้อยหนึ่งอ่าอ่าแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเงินเมื่อกี้
คือหกหกกระปุกเนี้ยรวมกันได้หกใช่หกกระปุกรวมกันได้ร้อยหนึ่ง
เออ โอเคแต่ไม่ได้พูดถึงเงินเมื่อกี้ได้ได้
ใช่
กระปุกสำหรับใช้จ่ายเพื่อความ happy ใช่ไหม
ใช่เพื่อให้รางวัลตัวเองสิบเปอร์เซ็นต์
สิบบาท อ่าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็มีไว้เพื่อให้สมมติว่าเราอยากใช้เงินกับบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า
อ่า
skincare makeup ไปดำน้ำดูปลาดูทะเลอะไรที่เราอยากให้รางวัลกับตัวเอง
อ่าใช่
ก็จะได้ไม่รู้สึกผิดมากนักถ้ามีการเก็บเงินมาแล้วตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะต่อค่ะต่อ
อ่า อันที่สามก็คือเพื่ออิสรภาพทางการเงินสิบ เปอร์เซ็นต์
Oh my gosh เพื่ออิสรภาพว่ะเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มาก
เป็นคำที่ยิ่งใหญ่
เพื่ออิสรภาพทางการเงินก็เรียกได้ว่าถ้ามี สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องหืดขึ้นคอในทุกวันว่างั้นแหละก็คือชีวิตค่อนข้างจะชิลขึ้น
เหมือนเอาไปต่อยอดเงิน อืม
เออชีวิตก็จะชิลชิลขึ้นกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเอาไปต่อยอดเงินนี่เช่นยังไงคะซึ่งอันนี้ยังไม่ใช่ลงทุนเนาะยังไม่ใช่กระปุกของการลงทุน
ใช่ใช่เขาเขาเขาถืออันนี้รวมกันได้รวมกันเป็นเงินลงทุนได้
เอาเหรออ่ะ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 
ก็คือเอาสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไปลงทุนเลย
โอ้ชื่อกระปุกว่าอะไรนะ
อิสรภาพทางการเงิน
เอ่อ อิสรภาพทางการเงินที่เป็นภาษาอังกฤษของเรานะคะอิสรภาพทางการเงิน
ยอ ยอค่ะ
yeah
ดิฉันค่อนข้างเก่งภาษาอังกฤษ
อ่ะกระปุกต่อไปกระปุกที่เท่าไหร่ละ
กระปุกที่สี่ที่สี่ก็คือเพื่อพัฒนาตัวเอง
กระปุกที่สี่ โอ้ my god เป็นคนรู้จักใฝ่รู้ใฝ่เร่ียน
อาก็คืออีกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมในการพัฒนาตัวเอง
อ่าจะซื้อหนังสือ
ต่อจากนั้นต่อจากนั้นอันนี้อะไรเออเออจะเอาเงินไปซื้อหนังสือไปเรียนพิเศษกับ
ก็ได้ ซื้อหนังสือ ใช
คุณค่รูลูกกอล์ฟก็ได้
อ่า take course ต่าง
หรือจะไปเรียนเดินแบบกับชายไปเรียนเดินแบบกับคุณครูเกตเมทินีก็ได้
ๆอ่า
ที่จะพัฒนาตัวเอง
ใช่
อืมต่อตอนนี้กี่สิบละ
กระปุกที่ห้า
ห้าสิบห้าห้าสิบห้าบวกสิบบวกสิบบวกสิบใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเหลืออีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับอีกสองกระปุก
โอ้ my gosh เหลืออีกสิบห้าเท่านั้น โอ้ my god สองกระปุกอีกสิบห้าพี่ขอเดาเลยว่าแบ่งเป็น เจ็ดจุดสองห้า กับ แปดจุดเจ็ดห้า ค่ะ ผิด เจ็ดจุดเจ็ดห้าขอโทษบวกเลขยังผิดเลย
เกินเกิน เกินนะคะ
ขอโทษค่ะ ก็น่าจะเป็นสิบกับห้าแน่ๆ ถ้าให้พี่เดาอ่ะถูกไหมคะ
ใช่ เก่งมากค่ะ
ถูกต้อง
อ่ากับ
กระปุกที่
กระปุกที่ห้า
ห้าคือ
ก็คือเพื่อใช้จ่ายระยะยาวก็คือเหมือนสำรองเงินไว้ในระยะยาวอีกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คืออันเนี้ยจะเป็นกระปุกที่จะไม่หยิบมาใช้จ่าย จะใส่ไปยาวเลย
ใช่จะ จะเป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินก็ได้หรือว่าจะเก็บเงินนี้ไว้ไปซื้อประกันก็ได้ ให้รวมอยู่ในก้อนนี้
โอเค โอเคได้ ซื้อประกันก็นับอะไรที่มันไปส่งผลดีในระยะยาวๆก็นับจากกัน
อ่า
อ่ะ
เหมือนเป็นป้องกันความเสี่ยง
อืมต้องการความเสี่ยงมากกระปุกซี่กระปุกซี่ว่ะกระปุกที่หก
ใช่ จีหอกก็คือหอก มอบให้กับส่วนรวมหรือบริจาค donation
Oh my god เรามีกระปุกเพื่อการมอบให้กับ ประชาชน ในการบริจาค ต่างๆอย่างเช่นที่เราเพิ่งจะผ่านพ้นกันไปก็คือบริจาคโดยที่ไม่ได้แยกกระปุกไว้
ใช่
<laughs> ก็คือมากินส่วนที่ต้องใช้จำเป็นต่างๆแต่ว่าด้วยความที่อยากจะแบ่งปันนะคะก็ยอมที่จะอดมื้อกินมื้อแล้วก็ได้บริจาคเงินกับผู้อื่น
ใช่ อ่า
<laughs> ไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็เป็นกระปุกที่ให้ตั้งไว้อันนี้ให้เอาสัดส่วนเท่าไหร่
ไม่ไม่น่าทำตาม ห้าเปอร์เซ็นต์ถูกต้อง
เก่งมากซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องหกกระปุกแสดงว่านอกจากจะแบ่งสัดส่วนห้าสิบห้าสิบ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 อะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้มา เราต้องตั้งเป้าหมายแยกกระปุกไหมคะพี่มิ้น หรือว่าจริงๆแล้วเรา เติมเติมไปเรื่อยๆแล้วแต่เรา
น้องว่าตั้งเป้าหมายด้วยก็จะชัดขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าใครยังแบบไม่ได้มีเป้าหมายอะไรก็ลองทำตาม
อืม
six jar นี้ก่อนดูก็ได้แล้วก็บวกกับตั้งจำนวนเงินรวมเข้าไป
อ่ะว่าทั้งหกกระปุกรวมแล้วจะได้กี่แสนล้าน
อ่าสมมุติว่าแบบว่าเราเงินเดือน
อืม
เดือนละหนึ่งหมื่นบาท
อืม
อืมแล้วก็แยกไปตามกระปุกใช่ไหม
ปึ๊บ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 เสร็จ
เดี๋ยวขอคิดเลขก่อน อ่าปุ๊บปุ๊บเสร็จแต่คิด
ก็ห้าพันห้าใช่ไหมอืม
อ่าห้าพันห้า หนึ่งพัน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 ห้าร้อยใช่ไหมแต่เราก็อาจจะมีในใจว่าเออเราเราอยากให้เงินบริจาคเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งพันบาทก็แสดงว่าเราต้องเก็บสองเดือน
พันหนึ่ง อืม อืม
อ่ะหรือว่าเราอยากให้
อ่า
มีเงินไว้ลงทุนทั้งหมด หนึ่งหมื่นบาทก็ต้องเก็บสิบเดือนอย่างเงี้ย
อ่าเพราะว่าเราตั้งต้นจากหนึ่งหมื่นเท่ากันทุกเดือนถูกไหม เราก็ให้เวลาตัวเองนิดนึง
อ่า
ไม่ต้องไปกดดันมากไม่ใช่ว่าเดือนนี้ผมก็จะเก็บให้ได้บริจาคแสนหนึ่งก็คือ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องอะไรก็ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
ใช่ใจเย็นก่อน
อืม <laughs> มันก็เป็นการแบ่งหก วิธี ที่มัน เอาจริงๆบางข้อเราอาจจะรู้สึกว่าเวอร์จัดเช่นแบ่งเงินบริจาคหรือเช่นการแบ่งเงินเพื่อพัฒนาตัวเองในสถานการณ์แบบนี้เราจะมองว่าการแบ่งเงินเพื่อพัฒนาตัวเองหรือการแบ่งเงินเพื่อบริจาคไม่ค่อยไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยไหว สมมติว่าเราบอกเออมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะตัดกระปุกลงไหมเหลือสี่กระปุกก็ได้ก็ไม่มีใครว่าแต่ทฤษฎีเรื่อง six jars เนี่ยก็คือเพื่อจะบอกว่า
อ่าใช่
ถ้าอยากจะแบ่งหมวดหมู่ ก็ลองแบ่งหมวดหมู่ตามนี้ ดู
ใช่
แต่ละคนก็อาจจะต่างกันอ่าซึ่งตอนนี้น้องพิมพ์เมลส่งงานด้วยใช่ไหม น้องพิมพ์อะไร
ไม่น้องกำลังทำทำชาร์ตอยู่ทำชาร์ตให้
โอ้ my god
เฮ้ยจะได้เห็นไง
น้องกำลัง multitask
เรียกว่าไม่มีการเตรียมตัวก่อนนะคะไม่มีการเตรียมตัว
ไม่เป็นไรทุกอย่างมัน real time มีเสียงแม่แม่สะ
ลิลเทอม ใช่ค่ะแม่ก็คือ
ใช่ แม่โผล่มากลางทะเลที่โอซาก้าใช่
แทรกเข้ามาใน ใช่แม่มาได้ยังไงไม่รู้แม่ควรจะต้องอยู่ที่บ้าน
แม่มากับเรือ <laughs> เยี่ยมยอดไปเลยอ่ะ
แม่โอ
แล้วนอกจากนั้นถ้าเราเติมจาสใบที่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ก็แสดงว่าเราก็จะมีหลายเป้าหมายขึ้น มากมาย
โอ้หกหกเป้าหมายคือมากมายแล้วนะเราจะเพิ่มเป็นเป้าหมายที่เจ็ดแปดเก้าสิบเลยจ้ะแม่ก็ได้
อ่าทำเสร็จแล้วอยากจะแชร์
ก็เลิศอยู่ก็ว่าไป
อยากจะแชร์เพราะว่ามันเอออยากแชร์
อ่าไหนดูสิ
คืออะไร อ่าเห็น Excel ดิฉันไหมคะ
Very positive on the Samsung has started screen. Oh my god
อ่าสมมติเมื่อกี้อย่างที่พี่ไอบอกบอกว่าอ่ะเฮ้ยไม่เอาอ่ะช่วงนี้แบบมันแบบมีวิกฤต
มากมาย
นิดนึงไม่อยากจะแบบบริจาคสมมติไม่อยากบริจาคและเอาไปแบบไปใช้จ่ายอ่ะก็ได้
เออ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่าอย่างนี้ก็ได้
ก็ได้หรือ ในช่วงนี้สภาพคล่องดีแล้วอุ๊ยแบ่งเงินไปพัฒนาตัวเองหน่อยดีกว่าเพิ่มขึ้นก็แล้วแต่
อ่าก็แล้วแต่
อืม
มีเสียงเข้ามาด้วยซื้อแต่ไอติม
แม่
แม่ว่า
แม่บอกอุ้ยแม่ซื้อไอติมคือดีแม่ซื้อไอติมก็คือ ต่อยอดการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราให้มันอยู่ต่อไปได้เพราะเราแบบ
ใช่
ต้องเติมใจ
อุ้ยเธอกินข้าวยัง
อืม
แม่ก็ยังคุยอยู่แล้วเธอกินข้าวหรือยัง
<laughs> ฉันชอบ
อ่า
ยังไม่ได้กินเลยคุณแม่ กำลังชื่นชมฝนตกอยู่อ่ะอย่างอันนี้อะไรสามหมื่นสมมุติว่ามีเงินเดือนสามหมื่น
อ่าใช่ใช่สมมติเงินเดือนสามหมื่นอ่ะ
อ่ะ
ถ้าตามซิกจามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ถ้า
จริงๆน้องว่าค่อนข้างเยอะนะ
โหมีเงินไว้ใช้เออเยอะอยู่นะ
น้องว่าเยอะนะบริจาคห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เยอะอยู่ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าไม่เยอะเออ
ไม่เยอะ
โหบริจาคห้าเปอร์เซ็นต์หมื่นห้าโอ้ยพันห้า
เยอะนะ ใช่
ก็คือสวยกว่าแมนด้าละ
ใช่ อาจจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ไหมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยไปอะเนาะ
เยี่ยม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็น้อยไป
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือสามร้อยเฮ้ยสามร้อยก็ไม่น้อยนะพี่
มันอาจจะแบบ ใช่ใช่ก็ไม่น้อยหรอกทุกบาทเอาจริงๆก็คือไม่น้อย
ใช่
แต่ถ้าหนึ่งวินาทีอ่ะก็ช้าไปของไอเดีย เฮ้ย อ่าไม่ใช่
เลยไหม
ก็เนี่ยเนาะมันก็เลยเป็นวิธีการที่จะให้ลองแบ่งใช้ดู เป็นแบบ แบ่งตามสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์แบบนี้
อ่าใช่จริงๆในนี้มันอาจ
ซึ่งก็ตาชมาก
อ่าอาจจะไม่ได้รวมเรื่องใช้หนี้อะไรอย่างงี้เนาะอาจจะมีแบบเป้าหมายใช้หนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
หรือว่ามีเงินที่ต้องไปจ่ายหนี้อยู่แล้ว จริงๆถ้าอันนี้รวมกันก็แสดงว่าเราออมเพื่อตัวเองเนี่ย
อืม
จริงๆออมเพื่อตัวเองประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ก็เยอะก็เลือดดีนะก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรไหมหรือว่าเยอะไป
ก็ถ้าไหวก็ไปเลยค่ะแม่
ก็ลงมาหน่อยได้เออเออใช่ถ้าไหวก็ไปค่ะแม่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรค่ะแม่
อ่า ใช่ ใช่ ประมาณนี้ก็ถือว่าเอาวันนี้ไป
แล้วถ้าสมมติว่าคน
ปรับใช้
ไม่ไม่แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนที่เขามีครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วค่าเทอมลูกเขาจะไปอยู่วันไหนวะมี
จริงๆน้องว่าอันเนี้ยมันเป็น
ค่าใช้จ่ายจำเป็น สำหรับคนโสดเหรอ
ด้วยแหละแต่คือน้องว่ามันอาจจะไม่สามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกคนเนาะแต่แค่แบบเอา
อืม
concept ไปได้ว่าเออเราควรแบ่งเงินเป็นส่วนๆนะ
อืม
แล้วแบบแล้วก็ตั้งเป้าหมายเพิ่มเข้าไปคือจะไม่แบบนี้ก็ได้จะเป็นแบบ
อืม อืม
สามหมื่นแล้วฉันก็แบบเออออม
อ่ะ
ออมสมมุติฉันออมไหวห้าพันอ่ะแล้วก็ที่ใช้หนี้
ตาช
ใช้หนี้เท่าไหร่
เออ
ใช้หนี้ก็คือแบบอีกหมื่นหนึ่งอ่ะสมมติก็เยอะอยู่นะหมื่นหนึ่ง
แปดแสนห้า เอออ่ะ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ย
เออเยอะ
เหลือก็คือเอาไปใช้จ่าย นี่ก็ไปใช้ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วค่อยอันนี้ก็ค่อยแบบ
ก็ได้
ห้าพันอ่ะค่อยมาแบ่งว่าจะแบบ เออสองพันเก็บไว้ฉุกเฉินก่อนอีกสามพันเก็บไว้เกษียณอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงแต่อันเนี้ยมันคือแบบมันเอาเงินมาแบบ
อืม อืม
แบ่งในเป้าหมายที่คิดว่ามันน่าจะสำคัญแต่มันก็ตามทฤษฎีแบบของ
อืม
ของเมืองนอกเนาะเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบ
เออ
การบริจาคต้องทำอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องต้องทำทุกเดือนแบบ
อืมหรือเขาอาจจะมี
อืม
อืมแหล่งรายรับของเขาหรือว่าแหล่งเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอาจจะมีมาก ก็อาจจะทำให้ช่องบางช่องไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้เออก็อันนี้ก็แล้วแต่บริบทเนาะ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ของแต่ละประเทศไป ดี เยี่ยม เยี่ยมไปเลยค่ะ
สุดยอด
ก็อยากให้ลองทำดูส่วนตัวเองที่เนี่ยไม่มีไม่มีสตาร์ทอัพ จริงเป็นกระปุกเก็บเหรียญอย่างที่บอกไปเลย
ใช่ จะอย่างนั้นก็ได้แล้วก็
พูดแล้วก็สะท้อนใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ
ไหล ใช่ เศร้าจัง ที่บ้าน ฝนตกไหมคุณผุษดี
Stop sharing อ๋อมีตก ส่วนใหญ่จะชอบตกเวลา
ชื่อมีมีโดเกอร์
เพราะว่ามันยังมีชื่อเวลา
ชอบจังเลยรายการของเราอยากพูดอะไรก็ได้
ใช่เพราะมันเป็นรายการของเรา ที่มีคนดูประมาณสิบคน
จริงๆเราอาจจะเป็นคนที่แบบ แต่มันก็มีคนดูนะอาจจะดูแค่สองวีแรกเพื่อเขาจะดูตอนแนะนำตัวจริงๆเซเปเร่อย่างนี้ก็ได้เราจะดัง
หรอจริงๆเราต้องทำอย่างนี้มานานแล้ว จริงๆเราต้องดังนานแล้วอะเนาะถ้าเราทำแบบนั้นอะ
ใช่แต่เราขอเทปทดลองประมาณสี่สิบเทปก่อน
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
เห็นไหมงั้นเราจะเป็นนากีตาร์อย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวดู จิ๊บแจงอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยคุณศีรษะที่มือ
ใช่เก่งมาก ใช่ก็แปะไว้มันยังบวมอยู่เลยอ่ะยังเป็นแบบเจ็บอยู่ช่างมัน
โอ้ตายแล้ว ต้องระวังนะคะทุกคนเห็นไหมคะ
ชีวิตมันเศร้า
ใดๆในโลกล้วนหยิบตังค์นะคะ ถ้าเราไม่มีตังค์เราจะซื้ออันนี้ไม่ได้นะคะ
เกลียดจัง
กี่พัน
ใช่เดินเดิน เนี่ยสานฝันการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ สมัยเด็ก ต่อ ต่อตรงไหนต่อตรงที่ว่าคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรกัน
อ่าให้คอมเมนต์กันมาคอมเมนต์กันมาว่าอยากให้พูดเรื่องอะไร
เออ ใช่
แต่งหน้า
ใช่ เออ
ทาคิ้ว
ทำกับข้าวกินไอติมโชว์
ทำกับข้าวกินไอติมโชว์ก็ได้
เออ แนะนำไอติมจริงๆร้านไอติมต้องเข้าสปอนเซอร์นะ
ใช่ น้องว่าคราวหน้าเรามารีวิวร้านอาหารที่เราชอบสักคนละร้านไหม
รับรองกันว่ารายการเราต้องดัง
อ่าเพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป
ได้ กำลังสนับสนุนใจ ให้ร้านไอติม
ย่า
ซึ่งได้เงินจากพวกเราไปร่วมน่าจะร่วมพันบาทแล้วในตอนนี้จากเราสองคน
น้องสั่งสองครั้งก็
น่าจะร่วมพันบาท
ไม่น้องว่าเรารวมกันสองสองคนก็น่าจะสองพันแล้วไหมสองครั้ง
สองพันแล้วเนี่ยแค่สองคนเองเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาเชียร์ร้านไอติมค่ะเราจะบอกให้ทุกคนเปิดร้านไอติมค่ะ
ใช่ แต่ถ้าถามว่า
ไม่บอกว่าไอติมอร่อยจริงว่าไม่ได้อืม
อ่าวิธีทำมันเป็นยังไงทำไม่ได้นะคะ
จำไม่ได้
มึงอะไม่อร่อยมึงกินอะไร
อะ
แม่บอกว่าของเลือไม่อร่อยหรือมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบ
อะไรนะแม่
ก็คือลกไอติมที่อัวซื้อมามันมีกลิ่นที่อามาไม่ชอบมาก็เลยไม่โอเค
ออกมาเป็นลังลังเลซิ่งใช่ไหมเป็นลังเลซิ่ง
เก่งมากโอ้ชอบกินลังเลซิ่ง
วังวังนางพี่พี่กกไม่ไล่มาเลยหมกมาหมกกกไม่ไล่จริงๆก็อยากกินลังเลซิ่งเหมือนกัน
ลังเลซิ่งโอเคหรือหรือไปซื้อตามวัวได้เลย
อ่าไอติมกระท้อนก็โอเคไอติมมะพร้าวโอเคมากไอติมชาไทยก็อร่อยโอ้ย
มะพร้าวอร่อย
แล้วกระท้อนเป็นยังไง
แล้วกระท้อน
ใช่ มะพร้าวอร่อยมาก
เอากระท้อนมาชิมหน่อย นี่ไม่ใช่รายการนานาหยิบตังค์แล้วนะ
ได้แม่
รายการรีวิวไอติมค่ะตอนนี้
นานาแดกจังค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องวาดรีวิวไอติมซะหน่อยละกันอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
ดีมากดีมากร้านที่เราจะต้องรีวิวรีวิวก็คือร้านไหนมีรูปขึ้นไหมมีรูปขึ้นไหม
พูดไปค่ะน้องขอค่ะ สักครู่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 ฉันเขียนประทันคืออะไรวะอ่าสักครู่นะคะท่านผู้ชมสักครู่นะคะ
ทำไมง่วงอะ
ดิฉันจะเปิดรูปที่เป็นไอศครีมให้ทุกท่านได้ชม
อ๋อดิฉันต้องไปหยิบให้ดู
ฉันชอบความจริงจังนี้เหลือเกินนะคะอ่าทุกท่านเห็นไหมคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวมินจะพูดก่อนนะคะร้านนี้นะคะอยู่แถวเตาปูนนะคะชื่อร้านอประทินไอศกรีมนะคะมีสามไซส์ให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะไซส์แรกนะคะถ้วยขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะคะไม่ใช่ที่พี่ไอซ์ถือนะคะอย่างที่สองคือกล่องเล็กห้าร้อยกรัมที่พี่ไอซ์ถือนะคะและกล่องใหญ่ หนึ่งพัน กรัมนะคะที่อยู่ในตู้เย็นดิฉันนะคะโดยที่รสนะคะของ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่ารสของไอศครีมนะคะจะ
อันนี้เหมือนกัน
มีหลากหลายมากนะคะถึงหก แปด ยี่สิบสี่รสนะคะซึ่งแต่ละรสก็จะมีราคาที่ไม่เหมือนกันท่านผู้ชมสามารถ search ไปที่ Facebook และ search ว่าประทินไอศกรีมนะคะสามารถสั่งผ่านโรบินฮูดได้นะคะใครอยู่ใกล้ตรงไหนไม่สะดวกสั่งก็สามารถไปซื้อที่ร้านได้นะคะแต่ทางต่างจังหวัดอาจจะลำบากนิดนึงขอให้เดินทางมาที่กรุงเทพเพื่อซื้อนะคะโดยรสที่ดิฉันแนะนำก็จะเป็น
อร่อยมากจริง นี่ฉันแนะนำรสนี้
รัม เรซินอ่าคุณอาจนาประยูนแนะนำเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะคุณแม่ดิฉันชอบมาก
มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
น้ำหอมนะคะคาดว่าครั้งต่อไป
อร่อยมากอร่อยมาก
ล่าสุดดิฉันสั่งเผือกนะคะกับเอ่อเชอร์รี่เบอร์รี่มานะคะเดี๋ยวดิฉันจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
เชอรี่เบอรี่เด้ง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 ไปข้างหน้าเด้ง
ยา
<laughs> อันนั้นเกอรี่เบอรี่
คนละเบอร์รี่นะคะแล้วดิฉันก็สั่งโคนมาด้วยโคนวาฟเฟิลนะคะ
ใช่ค่ะ เออว้าวนะคะอุ้ยฉันว่าเราทำรายการรีวิวร้านอาหารเนี่ยสนุก
yeah เนี่ยนะคะ อ่าอยากให้ทุกคนไปตามกันได้นะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะขอ
ฉันขอไปเก็บในตู้เย็นก่อนนะคะ ใช
ฝากร้าน่ไอติมอประทินไอศกรีมนะคะอยู่ในดวงใจของทุกท่านด้วยนะคะส่วนแถบตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่าดิฉันเปิดอะไรเยอะแยะนะคะไม่ต้องสงสัยนะคะให้สนใจที่หน้า Facebook ของดิฉันเป็นพอนะคะ